อรุณสวัสดิ์นะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้ผมพามาชมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรที่ปลูกไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมปลูกใส่กระถางโอ่งมังกรเนาะ <coughs> ใส่กาบมะพร้าวสับแล้วก็ดินนิดนึงนะครับ รากกำลังเดินสวยเลยนะแบบนี้ แล้วก็เอากาบมะพร้าวโปะไว้ข้างหน้า ผมเอาไว้ <coughs> ในร่มรำไรประมาณนี้นะครับผมข้างบ้าน แต่ตอนบ่ายก็มีแดดแรงอยู่เหมือนกัน รากเริ่มเดินกันหมดแล้วนะครับ พามาชมเนาะ เนี่ยครับ รากเดินแล้ว อันนี้ปลูกไว้ข้างบ้านประมาณสัก 20-30 ต้นครับฝั่งนี้ ตัดมาเพาะชำไว้ให้เป็นแม่พันธุ์อีกฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่ารากเขาเดินแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ รากเดินหมดแล้ว นี่ก็รากเดินแล้ว ช้างแดงชุมพรเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างทนแดดนะครับผมดอกออกทั้งปีนะ ดอกออกทั้งปีนะครับ ปลูกง่ายครับผมแค่เสียบลงกระถางแบบนี้เลยง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมาก กระถางนี้ผมเอาไว้กลางแดดนะครับผมเลยย้ายเข้ามาอยู่ในร่มใบเขาก็จะโดนแบบนิดนึง แต่เขาก็ไม่ตายนะครับผมเห็นไหมรากก็เดินออกมาแล้ว ฝั่งนี้ก็จะโดนลมไม่โดนแดดเขาก็จะสวย แรกๆปลูกนะครับผมแนะนำเอาไว้ในร่มลำไรก่อนแล้วค่อยพอสักพักหนึ่งรากเขาเดินแบบเนี้ยค่อยเอาขยับใส่แดดอีกนิดนึง พอรากเดินตัวเต็มที่แล้วเราค่อยใส่เอาขยับใส่แดดร้อยผมพามาชมว่า อันนี้ผมปลูก1 เดือน ตอนแรกผมเอาไว้ในร่มลำไรนะครับผม แล้วผมก็ย้ายเข้ามาที่มีแดด 50 แล้วก็ร่ม 50%นะครับ กระถางนี้ก็ เริ่มรากเดินกันหมดแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับผมเอาไปเสียบไว้กลางแดดตัวเดียวโดดๆแล้วคราวนี้ผมเลยย้ายเข้ามาไว้ในร่ม ใบเขาก็จะเหลืองนิดนึงแต่รากเขาก็เดินนะครับ อันนี้เอาไว้ในร่มสวยละรากเดินสวย นี่การปลูกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ การปลูกประมาณเดือนหนึ่ง อันนี้ก็ไว้ในแดดผมเลยขยับเข้ามาในร่ม แต่เขาก็ไม่ตายนะครับผมรากเดินแต่ใบเขาไม่สวย อันนี้เริ่มสวยเริ่มรากออกเดินเยอะ อันนี้เอาไว้ในร่มลำไรครับผมพอร่มลำไรเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เอาออกมาไว้แดด50แล้วก็ร่ม50นะครับผมร่มตอนเช้าแดดตอนบ่ายครับ เนี่ยเริ่มออกรากเดินหมดแล้วทุกต้นเลย เอามาดัดให้มันตรงหน่อย นี่นะครับรากเดินสวยแล้วต้นนี้ระดับให้ตรงหน่อย อันนี้ก็รากออกสวยหมดเลย ลำต้นตรงครับอันนี้ผมปลูกใส่กระถาง พลาสติกขนาด 10 นิ้ว นะครับ นี่ครับผมถ้าต้นไหนที่มันโดนแดดมันก็จะใบแบบนี้หน่อยแต่เขาไม่ตายนะครับ รากเขาก็จะเดินแบบนี้ปกติเลยแต่ใบเขาจะไม่สวยแรกๆอนุบาลเขาไว้ในร่มลำไรหน่อยก่อนครับ ขนาดต้นที่ขายก็ประมาณนี้นะครับผมมีขายนะ ต้นประมาณ1 เมตรนะครับผม ต้นประมาณ1 เมตร ขายต้นละ400ส่งฟรีนะครับผม4จัดจำหน่ายนะครับผมจัดจำหน่าย มีจัดจำหน่ายตลอด เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น กิ่งที่แตกออกมายอดพวกนี้ครับผมเราจะไปขยาย เอามาให้ชม นี่ครับ ผมปลูกไว้ประมาณนี้ หลังบ้านอีกฝั่งนี้ ย้ายมาไว้ ในร่มลำไร แดด50นะครับผมแล้วก็ร่ม50ให้เขาเริ่มขยับแล้วก็ได้รับแสงเพราะว่ากล้วยไม้ช้างแดงชุมพรเนี่ยจะเป็นอะไรที่ชอบแดดพอชอบแดดเสร็จปุ๊บนะครับผมเขาก็จะออกดอกทั้งปีเลยแล้วดอกค่อนข้างทนนะครับผมช้างแดงชุมพร รากเริ่มเดินเยอะแน่นแล้วไม่ตายแล้วครับผมแต่ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะแดดมันแรงมากเนาะอย่างที่เข้าใจ รอให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับ นี่ดูโดนแดด 100% รากเริ่มเดินมาแน่นเลย เนี่ยครับรากเริ่มเดินแน่นสวยแล้ว ขยับมาโดนแดด 100%แล้วฝั่งนี้สำหรับใครอยากได้ช้างแดงชุมพรโทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ 0959418988 นะเรามีจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมสำหรับช้างแดงชุมพรนะครับผมต้นใหญ่ขนาดเมตรกว่านะครับผมต้นละ400 บาทนะครับ จัดส่งทาง EMS นะ สนใจช้างแดงชุมพรที่เลี้ยงง่ายทนแดดปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยโทรมาหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ 0959418988 แอดไลน์มาได้เลยเช่นกัน นะครับผมช้างแดงชุมพรเลี้ยงง่ายครับผม อันนี้ผมเอาไว้ในแดด 100% เลย เริ่มรากเดินแน่นแล้ว